200,000 บาท บ้าไปแล้ว
ตัวนี้ใน eBay อยู่ที่ 270,000 ครับ
นี่คือ2ตัว 500,000 แปลว่าตัวนี้ก็ 500,000 สิ
ตอนนั้นเป็นอย่างนั้น
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาพบกับเสื้อยืดที่แพงที่สุดในโลกแพงระดับ3ตัว1ล้าน1ล้านบาทวันนี้ผมเลยพาคุณผู้ชมมาที่ Museum of TEEs Thailand พิพิธภัณฑ์เสื้อยืดแห่งประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเจ้าของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้คุณเบียร์ครับตามมาครับ นี่คือคุณเบียร์นะฮะซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์เสื้อยืดแห่งนี้นะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คุณเบียร์จริงๆแล้วเนี่ยเคยทำงานกับผมกลายมาเป็นผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์เสื้อยืดได้ยังไงอะ
สมัยเด็กๆเลยเนี่ยเราชอบดนตรีอยู่แล้วแล้วก็ผมมาเรียนจบสถาปัตย์มา
ครับ ครับ
ผมก็จะชอบเรื่องของ visual เรื่องของภาพแล้วว่าเราทำงานมาเรื่อยๆเนี่ยเราก็ทำงานเก็บเงินสมัยก่อนเราไม่มีโอกาสได้ซื้อแล้วก็คือซื้อเก็บสะสมไว้
ครับ
ก็สะสมมานานเหมือนกันครับเป็นแบบ10 กว่าปีเนี่ยสมัยวัยรุ่น
ซึ่งแปลว่าตอนก่อนที่คุณจะเริ่มเปิดพิพิธภัณฑ์เสื้อยืดคุณมีเสื้อยืดอยู่จำนวนมาก
ก็น่าจะมีประมาณ 2,000 กว่า
เสื้อยืด 2,000 ตัวนะฮะ
ผมเพิ่งซื้อผ้าคีริ้วของคนหนึ่งเป็น wrap tee
ครับ
เสื้อ Snoop Dogg ครับแล้วก็มันเป็นผ้าคีริ้วที่บ้านก็เป็นของศิลปิน Snoop Dogg ซึ่งตัวนั้นน่ะมันเป็นผ้าคีริ้วในบ้านเขาแต่ว่าผมมารับซื้อมาในราคาแบบใกล้ๆหมื่นใช่แต่ผมขายไป 30,000 นะ
คุณผู้ชมต้องติดตามชมตอนนี้อย่างตั้งใจฮะเพราะว่าไม่แน่นะครับดูจบแล้วคุณอาจจะต้องไปรื้อผ้าคีริ้วในบ้านเพราะว่าบางผืนอาจจะมีมูลค่าหลายหมื่นก็ได้ โอ้ข้างในนี่ชักกี้
ชักกี้
นี่คือทั้งโชว์แล้วก็ขายด้วย
ใช่
ตัวไหนพิเศษสุดในชักกี้เนี่ย
ก็อยากจะพูดถึงตัวนี้
200,000 บาท บ้าไปแล้ว
คือราคาเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ใช่ราคาที่แบบอยู่ดีผมตั้งราคาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นราคาที่มันมีคน offer นะไม่ใช่ว่าอยู่ดีผมตั้งแต่พอผมจะขายหรือไม่ขายมันอีกเรื่องนึงผมมีตัวเนี้ยทั้งหมด3ตัว3ตัวเนี่ยขายไปแล้วตัวนึง
เหลืออยู่แค่
ใช่
2นี่เป็นแค่ sample นะฮะนี่คือมุมหนังผีนะลองขอพาไปดู
ครับ ครับ ศูนย์ Red Hot Chili Pepper
Red Hot Chili Pepper โอ้
ครับ
วงโปรดผมเลย
ตัวนี้เป็น Guns N' Roses ปี 80 นะครับคือต้องบอกก่อนตัวนี้ราคาน่าจะเหยียบประมาณ
โอ้
50,000 กว่าบาทนะแต่ว่าอันนี้ลดราคาลงมา
ลดราคาลงมาลดเหลือ 35,000ฮะ
ใช่ใช่คือตัวนี้จะเป็นตัวที่ก่อนหน้าที่ Guns N' Roses เนี่ยเขาดังแล้วก็เป็น bootleg ด้วยเพราะงั้นจะเห็น
bootleg คือคนอื่นทำอ่ะไม่ได้วงทำเอง
ใช่ซึ่งจะเห็นว่าตัวไม้กางเขนเขาเนี่ยยังสัดส่วนแปลกๆแล้วก็มีการวาดเติมลายอะไรที่แบบว่าพิสดารไปอะไรเงี้ยครับซึ่งอันนี้เป็นปี 80 เลยแล้วก็ก่อนที่ Guns N' Roses ดังครับ
อ่ะอย่างตัวนี้นี่ตัวนี้พิเศษมากเอาไปแขวนไว้เหมือนใส่กรอบไว้เลยฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็ดูหน้าตา ไอ้กล่องนี้คุ้นมากนะตอนเด็กๆผมเคยกินแน่นอนฮะ
คุ้นๆไหมฮะคุ้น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  ครับ
มันคือหมากฝรั่งใช่ไหมหมากฝ่รั่งตาแมวดำเนี่ยซึ่งเขาทำเป็นรูปบุหรี่
ใช ใช่ บุหรี่
ผมได้ยินมาว่าที่นี่มีเสื้อ3ตัวล้าน
ใช่
เสื้อที่แพงที่สุดในโลกอยู่ที่นี่มีจริงใช่ไหม
ใช่ครับ จริงครับคุณ
อ่ะงั้นพาผมไปดูหน่อยครับ
ได้เลยครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่ข้างๆราวแขวนเสื้อที่มีมูลค่า3ล้านบาทนะครับสำคัญมาก
ขออนุญาตให้มาใส่ตัวนี้แล้วกันครับ
ตัวนี้นะฮะตัวนี้มันพิเศษยังไงฮะ
มันเป็นของวงดนตรีชื่อ Butthole Surfers
Butthole Surfers
ใช่เป็นอเมริกันร็อกยุคประมาณ 80 ต้น 90 ซึ่ง
อ๋อ
เนวาน่าเองเนี่ยหรือว่าเคิร์ตโคเบนเนี่ยที่เป็นนักร้องนำเนี่ยก็คือชอบวงนี้
ครับ
แล้วเขามีการใส่ตัวเนี้ยอยู่ในสารคดีชื่อ
ครับ
Rockumentary
เคิร์ตโคเบนใส่เสื้อตัวนี้คือหมายความว่ามันอาจจะไม่ใช่ตัวนี้เป๊ะแต่เสื้อลายนี้
อยู่อย่างเงี้ยครับ ลายนี้ใช่ครับใช่ตัวนี้ใน
เสื้อลายนี้
eBay อยู่ที่ 270,000
270,000 เดี๋ยวผมจะสั่งจาก 270,000 อาจจะเหลือ 350 งั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปเปลี่ยนเสื้อแป๊บหนึ่งฮะแล้วเดี๋ยวกลับมาเราจะมาคุยกันถึง10อันดับเสื้อที่แพงที่สุดในโลก
<laughs>
อันดับ9นะฮะมันจะมีทั้งหมด8วงกับ 1หนัง
ครับ ใช่ครับ
นี่คืออันดับ9ซึ่งเป็นหนังเชิญเล่าเลยครับมัน
หนังการ์ตูนยุค 80 ครับก็คือ
โอ้ทุกคนต้องรู้จักเรื่องนี้มันพิเศษยังไงทำไมมันถึงแพงกว่าหนังเรื่องอื่นๆ
อากิระมา อากิระมันคือจุดเริ่มต้นของวัฒนธรรมย่อยที่ชื่อว่าไซเบอร์พัง ตัวเนี้ย
ตัวนี้ประมาณเท่าไหร่
เอาตรงๆเลยนะฮะ
ฮะ
อันเนี้ยถ้าออกไปจากผมมาตัวละนะ150,000ผมก็ยังไม่ขาย
นั่นแหละครับคุณผู้ชม ต่อไปจะเป็นอันดับที่9เมื่อกี้สับสนนิดนึงนะฮะก็คือมีวงอยู่9อันดับแล้วก็หนัง1อันดับซึ่งเมื่อกี้ดูเรื่องหนังไปแล้วอันนี้เป็น
ใช่ครับ
Run DMC
Run DMC เนี่ยก็เป็นเริ่มต้นฮิปฮอปคือ Run DMC เนี่ยการสไตล์การแต่งตัวเขาเนี่ยก็จะนอกจากจะมีรองเท้าไม่ใส่เชือกก็จะมี
ครับ
track jacket เพราะฉะนั้นเนี่ยพอ Adidas สนับสนุน Run DMC ปุ๊บ Run DMC ก็แต่งเพลงขึ้นมาเพลงหนึ่ง
ครับ ครับ
ชื่อเพลงว่า My Adidas ซึ่ง เสื้อตัวนี้มันเป็นเสื้อของเพลง My Adidas ครับ เสื้อตัวนี้เป็นปี 80 นะครับอีกตัวหนึ่ง
ครับ
ที่มันต่อเนื่องกันมาคือตัวนี้
อ๋อ
นะครับ เป็นสเวตเชิ้ตครับ
ตัวนี้ ครับทั้งโลกมี50 ตัว
50ตัว ตัวนี้อลีเซียคีเคยเอาไปใส่ แล้วก็อันนี้เป็นบิยองเซ่เคยใส่ ไปดูบาร์ครับ
โอ้โห
ไปดูบาร์แอบปาปาราซี่ไปดูบาร์แล้วก็ใส่ตัวนี้
ครับ ตัวนี้เท่าไหร่นะฮะ
เอาเป็นว่าถ้าออกจากผมดีกว่าต้องมีหลักแสนเหมือนกันครับ
มีเงินไม่ถึงแสนอยากคุยกับเสื้อตัวนี้เมื่อกี้เห็นเขาบอกว่าตัวนี้อลิเชียคีใส่
ใช่ครับ
ก็เลยยืมมาใส่บ้างนะครับรู้สึกอบอุ่นรู้สึกเสียงดีขึ้นมาทันทีเลยนะฮะอ่ะมาถึงอันดับ 8นี่คือนี่เห็นชื่อวงก็รู้เลยนะฮะ
ครับผม การ
Guns N' Roses อันนี้มันพิเศษยังไงฮะ
สมัยก่อนเนี่ยบอกเลยว่าเสื้อพวกนี้ที่มันไม่ใช่ Official เนี่ย
ครับ
มันจะถือว่าเป็นเสื้อปลอม คนไม่เล่นแต่ด้วยความที่มันเป็น fan-made กลุ่มพวกนี้คือกลุ่มของ bootleg ในนี้มีเพียงแค่ตัวเดียวคือตัวนี้
ครับ
ที่เป็น Official ของ Guns N' Roses
เสื้อ Official ของ Guns N' Roses ตัวนี้คือตัว
ที่แพงที่สุดครับ
แพงที่สุด
ใช่ครับ
ซึ่งคือเท่าไหร่ฮะตัวนี้
ตัวนี้เนี่ยตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณสัก 50,000แล้วนะ แต่ว่าพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยก็จะถือว่าเป็น bootleg ครับ โดยเฉพาะที่จะเล่าก็คือจะ bootleg ตัวนี้ เสื้อวงเนี่ยเวลาตัวไหนดังๆเนี่ยถ้าตัวไหนดังมันจะมีชื่อเล่นใช่
ตัวนี้มีชื่อเล่นด้วย
ใช่คือกันโจ๊กเกอร์
กันโจ๊กเกอร์
ตัวนี้พบเจอยากมากๆ
ตอนนี้ก็ไม่รู้ละราคาตอนนี้
ผมไม่ขายครับ
อันนี้อะไรฮะเนี่ย
Manic Street Preacher ครับ
โหนี่ขวัญใจเด็กยุค 90 เลยนะฮะคือมันเป็นเสื้อวงแต่มันไม่มีเรียกว่าไม่มีลวดลายอะไรเกี่ยวกับวงเลยแล้วมันพิเศษยังไง
90 คือวงนี้มันเป็นวงที่เนื้อหาของเพลง พูดถึงการแบบว่าประชดประชันสังคม วิพากษ์วิจารณ์สังคมอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกว่าผมมี 2 ตัว ตัวนี้ขายไปแล้วนะครับ
อ่ะตัวนี้เท่าไหร่ฮะ
60,000 บาท
60,000 บาท
ครับ
ตัวนี้ส่วนตัวนี้อะฮะ
โอเค ตัวนี้ขออนุญาตยังไม่ขายครับ
นี่ไงเนี่ยต้องรอฮะนี่คืออันดับที่ 7 ฮะ Manic Street Preacher เดี๋ยวเราไปอันดับที่ 6 ต่อ เรามาถึงอันดับที่ 6 แล้วครับ แล้วตัวนี้พิเศษมากเนื่องจากว่ามันเป็นเสื้อที่มี 2 วง เป็นทัวร์ร่วม
ใช่ครับ
เราเห็นแล้วด้านหน้าเนี่ยนะเดี๋ยวผมยกขึ้นให้ดูแล้วนะฮะ นี่คือ Red Hot Chili Pepper ความจริงแค่วงนี้วงเดียวนี่ก็กระฉูดอยู่แล้วนะฮะแต่ด้านหลังบ้าไปแล้ว
ใช่ครับ
Nirvana ตัวท็อปทั้งคู่มาอยู่ด้วยกัน
ตัวนี้ที่มันแพงเนี่ยก็คือในไทยนะพบเจอแค่ 2 ตัว อันนี้อยู่ราคาที่เราเปิดอยู่ที่ 125,000 บาท 2 อันอย่างนี้ด้วยเทคนิคเสื้อผ้าอย่างนี้แล้ว limited แบบนี้ก็เป็นตัวที่ราคาสูงครับ
มาถึงอันดับที่ 5 กันแล้ว Flaming Lips นะฮะ ซึ่งก็เป็นศิลปินอินดี้หน่อยที่ประสบความสำเร็จมาก
ครับ คือ Flaming Lips เนี่ยจะอยู่ในช่วงยุค 80 แล้วก็สืบเนื่องมาที่ 90 ต้นๆ เป็นแรงบันดาลใจของวงดนตรีวงหนึ่งอย่างโคเพสองตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่คริสมาตินใส่นี่ใส่ในงาน Apple แล้วก็ Steve Jobs เชิญเลย
ครับ
แล้วก็อันเนี้ยใส่วิ่งมีคนมาขอซื้อผม
โอ้
200,000 ผมยังไม่ขายนะครับ
200,000 แต่นั่นคือราคาที่ยังไม่ขายนะฮะนี่คืออันดับที่ 5 Flaming Lips มาถึงอันดับที่ 4 ของวันนี้นะฮะเป็นตัวที่ผมเจ็บใจที่สุดเนื่องจากว่า ผมเคยมีตัวนี้แล้วก็ เสื่อมสลายหายสูญไปตามกาลเวลาเรียบร้อยแล้วก็เป็นเสื้อของศิลปิน Bjork นะฮะชื่ออัลบั้มอยู่นะฮะ Post
ซื้อตัวเนี้ยตอนวันนั้นน่ะที่
ครับ
ก่อนที่ป๋ามาใส่
ครับ
เราตั้งราคาขายอยู่ที่ 60,000 บาท ตอนเนี้ย คนเจ้าของเสื้อนะครับ
ครับ
ขายอยู่ที่ 160,000
ขึ้นมา100,000ซะอย่างนั้น
โดยการที่มีรูปป๋าใส่ตัวนี้แหละ แล้วก็บอกว่าไม่ขายแล้วราคานั้นจะขายราคานี้
ครับ โอ้
ทีนี้
ย
ต้องบอกว่าเสื้อลายนี้มีทั้งหมด 2 รูปแบบ รูปแบบแขนสั้นกับแขนยาว
ครับ
แขนสั้นจะขายอยู่ราวประมาณ 50,000 55,000 แต่ว่าแขนยาวเนี่ยจะหายากกว่าที่มันแพงเพราะว่าศิลปินหรือเซเลบริตี้เนี่ยชอบใส่ตัวนี้โดยเฉพาะล่าสุดเนี่ยทาวิสกอตใส่ตัวนี้
มันจะหายากกว่า ชอบ แล้วก็มาถึงอันดับที่ 3 นะฮะ Butthole Surfer แปลเป็นภาษาไทยคือนักเซิร์ฟรูก้นนะฮะ
Butthole Surfers เนี่ยก็ เคิร์ตโคเบนชอบ ซึ่งในนี้จะมีตัวนี้ที่เขาใส่ แล้วก็มีเรื่องเล่าว่าเขาไปพบเจอกับแฟนคนแรกของเขา ที่คอนเสิร์ตของ Butthole Surfers แล้วก็
อ๋อ
ทางศิลปินเนี่ยนักร้องนำ Butthole Surfers ก็เป็นคนให้เสื้อ ลายนี้เขาเลยใส่เสื้อตัวนี้ในหลาย
เหรอฮะ
ๆ ที่นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าแพงที่สุดในคอลเลคชันนี้ ใน eBay หรือในการบันทึกก็คือมีการซื้อขายที่ 270,000
เอาละฮะมาถึงอันดับที่สำคัญอันดับต่อไปอันดับที่2และอันดับที่1รวบมาเลยทีเดียวเสื้อ3ตัวนี้มูลค่ารวมกัน1ล้านบาท1ล้านบาทนะครับมันพิเศษอย่างไรฮะคุณเบียร์ครับ
เสื้อที่อยู่ตรงนี้เนี่ยจะมีอันดับ2คือ2ตัวนี้นะครับ
2ตัวด้านข้าง
และ ใช่ครับอันดับ 1 ครับอันดับ2ต้องบอกก่อนว่า2ตัวนี้ถูกขายไปในราคา
อันดับ2 ก่อน
500,000 บาท
อันนี้ไม่ได้เป็นราคาตั้งขึ้นมาเล่นๆเพราะมีคนซื้อเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วใช่
จริงๆแล้วเนี่ยเจ้าของที่เขาซื้อไปแล้วเนี่ยเขาให้เรายืมถ่ายวันนี้ครับ
ใช่ตัวนี้ถือว่าเป็นเสื้อ Official Nirvana เขาใช่แต่ว่าเป็นช่วงปี
วงทำขายเองเลย
1988 จนถึง 90 จุดสังเกตคือเป็นรูปมือกลองคนเก่าที่ไม่ใช่เดฟโกที่เป็นแบบนักร้องนำวง Foo Fighters นะครับเสื้อตัวนี้เป็นของภรรยาเกรีคอนเนอร์ตัวแฟนเขาเนี่ยได้ไปดู เนวาน่าในบาร์แห่งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ในยุคสมัยนั้นน่ะเนวาน่าขายเสื้อเพื่อประทังชีวิตซึ่งเขาได้รับเสื้อมาจากแบบวงเอง
คือซื้อจากมือเลย
ใช่และตัวนั้นคือตัวนี้นะครับ
นี่คือพูดคือตัวนี้เลยไม่ใช่ลายนี้นะคือตัวนี้เลย
ตัวนี้ใช่คือตัวนี้ครับได้มาด้วยวิธีการนั้นตัวอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นเขา
ตัวนี้
parody จอห์นเลนนอน
ภาพนี้มันจะเป็นภาพจอห์นเลนนอนกับโยโกโอโนะภาพต้นฉบับนะฮะคือเขาถ่ายเพื่อที่จะประท้วง
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับสันติภาพนะฮะ Make Love Not War แต่เนี่ยหน้าตอนนี้ไม่ใช่จอห์นแล้วก็ไม่ใช่โยโกะ
ครับ ใช่เป็นเจ้าของค่าย
ฮะ
Sub Pop
ซึ่งคือค่ายต้นสังกัดเนอร์วาน่านั่นเอง
ของเนว ใช่ครับเนี่ยฮะ
แล้วทำไมเจ้าของค่ายเขาเอาหน้าตัวเองใส่ไปแทนจอห์นเลนนอน
นี่แหละฮะมันเลยเป็นประเด็นก็คือว่า <laughs> เขาทำขึ้นมาคงแบบทำขึ้นมาจำนวนไม่เยอะทำขึ้นมาขำๆอะไรอย่างเงี้ยเป็น
อ๋อ
parody shirt นะครับ ความพิเศษของตัวนี้เนี่ยที่มันคู่ควรเพราะว่ามันเป็นเสื้อของ staff คอนเสิร์ตเลยครับคือเสื้อ staff
นี่เป็นช่วงที่เขาไปทัวร์อังกฤษในปี 91 ซึ่งก็จริงๆก็เป็น
ใช่ อัลบั้ม Nevermind แล้วมันมีประเด็นว่าเคิร์ตโคเบนเนี่ยถ้าสังเกตว่าเขาจะไม่เคยใส่เสื้อในวงเขาตัวนี้เป็นตัวหนึ่งเดียวของเนวาน่าที่เขาใส่เป็นเหมือนแบบคุยกันหลังเวทีอ่ะคุยกับ
ครับ
staff ประชุม staff หลังเวทีแล้วก็ใส่เสื้อตัวนี้นะครับ
เป็นเสื้อเนอร์วาน่าตัวเดียวที่เราเคยเห็นเคิร์ตโคเบนใส่
ใช่ครับ
นะฮะนี่คือ2ตัว 500,000 แปลว่าตัวนี้ก็ 500,000 สิ
ตอนนั้นเป็นอย่างนั้น
ตอนนั้นนี่คือเมื่อไม่กี่อาทิตย์มานี่เองนะฮะที่ผมมาเยี่ยมครั้งแรกตัวละ
ใช่ครับ ไม่ถึงเดือน
500,000 บาทแล้วทำไมตอนนี้ตัวนี้มันไม่ใช่ 500,000 แล้วฮะ
ส่วนหนึ่งก็คือว่า พอมันมีการซื้อขายกันในราคานี้ไปแล้วปุ๊บ
คือพอ2ตัวนี้ไป 500,000 ตัวนี้มันก็เริ่มแบบเอ๊ะแปลว่าตัวนี้มันก็ต้อง ราคามันก็ต้องขึ้นอีก
ใช่ ใช่
ฟังมาถึงตรงนี้นะฮะจะเริ่มเห็นได้ว่า การที่เสื้อวงแต่ละตัวหรือแต่ละแบบมันแพงเนี่ยบางทีมันไม่ได้เกี่ยวกับความสวยงามเลยนะฮะแต่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่อยู่ข้างหลังอันนี้คือนักมือกลองเก่าอันนี้คือเสื้อสตาฟที่มีไม่กี่ตัวแถมเคิร์ตโคเบนเคยใส่มันเป็นคุณค่าทางจิตใจ
อาครับ อืม อืม อืม
ตัวนี้สรุปว่าตอนนี้ถ้าจะซื้อกันจริงๆเนี่ย
1 ล้านบาท1 ล้านบาท1 ล้านบาทครับ
เฉพาะตัวนี้ตัวเดียวขณะนี้1 ล้านบาท
แล้วก็ไม่ต้องดราม่าว่า ใครจะไปซื้อว่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือถ้าไม่ล้านนึงก็ไม่ขายไงครับครับ
นี่ก็คือสุดยอดนะฮะถือได้ว่าเป็นสุดยอดเสื้อยืดที่แพงที่สุดในโลกหายากที่สุดในโลกนะฮะเราเจอเสื้อยืดตัวละล้านอย่างเงี้ยคำถามหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นมาคือสมมุติเราจะดูได้ยังไงว่าอันไหนของปลอมอันไหนของจริง
ครับ หนึ่งก็คือป้าย
ป้ายมันดูอะไรของป้ายฮะยี่ห้อเหรอฮะหรือ
ใช่ยี่ห้ออย่างอันนี้คือ Screen Star Base
โอเค
นะครับซึ่งก็จะเป็นเสื้อยุค 90 วิธีการดูง่ายมากเลยเราสามารถพิมพ์ใน Google
ครับ
Screen Star มันจะมีแบบมาเต็มเลยว่า
จะขึ้นมา
Screen Star ในยุค 80 เป็นอย่างนี้เป็น 90 ต้นเป็นอย่างนี้กลางเป็นอย่างนี้ปลายอย่างนี้อันนี้เป็นวิธีการดูเบื้องต้นแต่อย่างที่2เนี่ยก็ดูที่ตะเข็บตะเข็บเนี่ยก็จะต้องมาดูว่าอย่างที่เขาเรียกกันน่ะ
โอเค ครับ
เดี่ยวบนเดี่ยวล่าง
โอ้
เดี่ยวล่างคือตรงนี้
ฮะอย่างนี้คือเดี่ยว
นะครับ นี่คือเดี่ยวเห็นไหมครับเป็นตะเข็บเดี่ยวแล้วก็บนก็คืออยู่ที่แขนอันนี้ต้องเป็นแขนสั้นอันนี้จะเป็นล่างคู่นะครับ
อ๋อ อ๋ออย่างนี้เรียกคู่นะฮะนี่ชัดเลยนี่คู่นี่เดี่ยวเห็น
ล่างอันนี้คือล่างคู่
โอเค
นะครับ
วันนี้ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณคุณเบียร์ก่อนรอบนึงนะฮะวันนี้โอ้โหนอกจากจะเปิดพิพิธภัณฑ์ให้เราดูให้ผมได้ใส่เสื้อนี่เกือบเรียกว่าครบทุกตัวเลยนะฮะที่ราคาแพงๆทั้งหลาย
ครับผม
ผมก็เลยมีของมาตอบแทนคือผมเองก็มีเสื้อยืดอยู่จำนวนหนึ่งมันเป็นเสื้อจากงานที่ผมทำแล้วผมคิดว่าถ้ามันเก็บอยู่ที่บ้านเนี่ยชะตากรรมมันอาจจะกลายเป็นผ้าคีริ้วในที่สุด
อืมครับผม อืมครับผม
ก็เลยจะเอามามอบให้กับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เผื่อมันจะเป็นประโยชน์มากกว่า
อืม ครับ
งั้นเดี๋ยวเชิญไปรับของฮะเชิญทางนี้เลยฮะ
ครับ ครับผม
และนี่ก็คือคอลเลกชัน เสื้อยืดที่มาจากงานต่างๆที่ผมเคยทำงานมานะครับที่มันอาจจะกลายเป็นผ้าคีริ้วหรือเผลอๆก็เอาไปบริจาคนะฮะผมก็เลยคิดว่าเสื้อเหล่านี้ถ้าเอามามอบให้กับทางพิพิธภัณฑ์มันน่าจะเป็นประโยชน์มากกว่า
อืม ขอบคุณมากครับผม
ยินดีฮะก็ถ้ามีโอกาสจัดนิทรรศการเกี่ยวกับเสื้อที่มาจากคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้ก็เอามาอวดเอามาโชว์ได้เลยเราติดตามชมรายการกันในวันนี้นะฮะผมอยากให้คิดอย่างนี้ฮะบางท่านอาจจะรู้สึกว่าอะไรกันเนี่ยมาคุยกันเรื่องเสื้อยืดตัวละเป็นล้านเนี่ยที่ผมใส่อยู่เนี่ยนะฮะตัวละล้านเนี่ยนะครับผมว่าเรื่องแบบนี้อย่างที่บอกนะครับมันขึ้นอยู่กับการให้คุณค่าของแต่ละอย่างแต่ละคนอาจจะมองเห็นคุณค่าในของแต่ละอย่างนั้นไม่เหมือนกันขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมหลังจากจบคลิปนี้หลังจากที่แชร์ไว้ให้เพื่อนๆได้รับทราบกันแล้วรีบกลับไปค้นตู้เสื้อผ้าเลยครับในนั้นคุณอาจจะมีขุมทรัพย์มหาศาลอยู่ก็ได้และขอให้ทุกท่านโชคดีถ้าเจอตัวไหนไม่แน่ใจไม่มั่นใจยกมาที่นี่เลยนะครับให้เขาตีราคาให้เขาดูให้ว่าโหนี่หายากน้องควรเก็บไว้
คุณผู้ชมครับ คุณชอบคอนเทนต์ของเราจริง ๆ ใช่ไหมครับ คงไม่เชยเกินไปถ้าจะขอว่า ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด See First หรือ Subscribe ติดตามแบไต๋ เราจะมีเรื่องดีๆ แบบนี้มาให้คุณเสมอแหละครับ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ